สวัสดีค่ะ Lisa ปังไม่หยุดกลายเป็นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามถึง สาม ล้านเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์บนแพลตฟอร์ม Spotify ในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่า Spotify เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกออนไลน์ โดยมีเพลงให้ฟังมากกว่า สี่สิบ ล้านบทเพลง ดังนั้นจำนวนของคนที่สตรีมและคนติดตามบน Spotify จึงเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความสำเร็จของศิลปินที่ออกผลงานเพลงได้ เช่นเดียวกับยอดวิวใน YouTube ยอดขายอัลบั้ม รวมถึงอันดับต่างๆทางดิจิทัล ดังนั้นการจัดอันดับของ Spotify จึงถือเป็นหลักฐานหนึ่งที่ชัดเจนว่าศิลปินคนนั้นโด่งดังในระดับอินเตอร์หรือไม่ สำหรับลิซ่าแล้วเธอคือหนึ่งในสมาชิก BLACKPINK วงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก ซึ่งหลังจากที่เธอปล่อยผลงานเดบิวต์เดี่ยวได้เพียงไม่นาน และลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็กพิ้งก์ก็กลายมาเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวของ K-pop ที่ทำยอดผู้ติดตามได้สูงสุดเป็นอันดับสองเลยทีเดียว โดยอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ผู้ติดตามใน Spotify ของลิซ่าก็สามารถมีมากกว่า สาม ล้านคนแล้ว กลายเป็นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามถึงจำนวนนี้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนี้ด้วย ด้วยจำนวนเพลงเพียง สาม เพลงเท่านั้น ความสำเร็จของลิซ่าใน Spotify ยังไม่ได้มีเพียงเท่านั้น ลิซ่ายังเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมเพลงและยอดสตรีมอัลบั้มสูงที่สุด นอกจากนั้นลิซ่ายังเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมสูงสุดเป็นอันดับ สาม และมีผู้ฟังรายเดือนสูงสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับศิลปินเดี่ยว K-pop อีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตผู้ติดตามลิซ่าบนแพลตฟอร์ม Spotify แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ